จ๊ะเอจ๊ะเอ เบเบ จ๊ะเอหนูน้อยเอ้ยกระพริบตาแมบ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 เชียว ตกลงเนาะมาทีไรก็เห็นอยู่แต่ตัวเดียวแล้วอีกตัวหนึ่งมันหลับหรือไงเนาะฮะโอ้ปีกเริ่มแข็งละ อันนี้ก็หวงลูกเกินดู โอ้โหมายืนโวยวายเนาะมาเกาะอยู่ตรงนี้โวยวายใหญ่กลัวจะทำลูกมัน ไม่ทำหรอกฉันมาดูเฉยๆมือสั่นมือสั่นนี่ ดูอีกตัวหนึ่งมาอยู่ตรงไหนวะนั่นน่ะ ไม่เห็นอะมาทีไรก็เห็นอยู่แต่ตัวเดียว มาทีไรก็เห็นแต่ตัวเดียว โอ้บุกลุกมากก็ไม่ได้เนาะ จะดูละเอียดมากก็ไม่ได้แม่มายิ่ง เข้าใจหัวโอแม่เนาะ ดู มายืนโวยวายอยู่เนี่ยยืนบ่นอยู่นั่นน่ะเห็นไหมเงี้ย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 แค่นี้แหละ